ฮัลโหลสวัสดีนะคะนะคะ วันนี้เราลงไม้แต่เช้าเลยนะคะ ลูกค้ารื้อมาเมื่อวานนะคะ อ่ารื้อวันเว้นวันเลยนะคะ <laughs> ช่วงนี้ รื้อแบบรัวๆกันไปเลยนะคะ อ่า เมื่อวันก่อนก็รื้อมาหลังนึง แต่นิชาไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไป นี่นะคะ จะเป็นฝาสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้ฝาสัก อ่า สวยๆยาวๆหนาๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ เดี๋ยวถอนตะปูนะคะ ถอนตะปูรอตัดแต่งแล้วนิชาจะนำเสนอราคาไปนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ยกละ อืม ถ้าบางก็จะอยู่ยกยกยกละเจ็ดพันนะคะ ลูกค้านะ ถ้าหนาก็จะอยู่ยกละหมื่นนะคะ ลูกค้า นะคะ เดี๋ยวนิชาต้องคัดหนาคัดบางออกนะคะนะ อ่า สวยๆเลยนะคะ ไม้เต็มร้านเลยไม่มีเวลาแบบ คัดแยกเลยนะคะ ตอนนี้คือรื้ออย่างเดียวรื้อรื้อรื้อ อ่ะพอรื้อมาแล้วก็คือต้องถอนตะปูตรงนี้ นะคะ ไม้ก็ยังไม่ได้เอาเข้าตรงได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสักสวยมากๆเลยนะคะ หน้าแปดนะคะ หลังนี้คือสักทั้งหลังนะคะลูกค้า สักนะคะ ลูกค้าต้องการสัก อ่า อันนี้หน้าแปดหนาอยู่ที่ประมาณเกือบสองนิ้วนะคะ ลูกค้านะ หนาอยู่ที่เอ่อสองนิ้วนะคะ สองนิ้วบ้าง เกือบสองนิ้วบ้างประมาณนี้นะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ ยาวอยู่ที่เอ่อเจ็ดเมตรนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาวเจ็ดเมตร แล้วก็มีพื้นสักนะคะ ฝาสัก หลังนี้นะคะ นี่นะคะ สักเต็มร้านเลยนะคะ พื้นสักเราเต็มร้านแต่ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เช็ค อ่า เข้าตรงนะคะ ลูกค้าดูสิ วันก่อนที่รื้อมาหลังนั้นก็สักทั้งหลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีแต่สักทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ สักทอง นี่นะคะ สักทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ ลูกค้า หนาๆเลยนะคะ หลังนี้จะหนาอยู่สามเซนนะคะ เนี่ย หนาสามเซนหมดเลยนะคะ มีมะค่าด้วยนะคะ ยังยังไม่ได้แบบโอ้โหยาวๆสวยๆเลยเห็นไหมคะ ยาวหกเมตรนะคะ แล้วก็มา สี่เมตรนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มามีหน้านี่เลยนะคะ เป็นไงคะหน้าสิบสี่ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยว มีลูกค้าจะเอาหน้าสิบสี่อยู่นะคะ แต่นิชายังไม่มีเวลาที่แบบ อันนี้ตัดแต่งหัวแล้วเดี๋ยวเช็คได้นะคะ เดี๋ยวจะเช็คให้เขานะคะ มีไม่สักอยู่กี่แผ่นวะเนี่ย สองสามแผ่นนะคะ หน้าสิบสี่แล้วก็มาหน้าสิบสองนะคะ ข้างล่างจะเป็นตะแบกตะแบกลูกค้าเอาหมดแล้วนะคะตะแบกนะ เพราะมีลูกค้าประจำอยู่นะคะ นี่นะคะ เอาลงกันแล้วนะคะ เต็มคาราเบลทุกหลังเลยนะคะ เดี๋ยวนิชาจะ นำเสนอไปนะคะเดี๋ยวจัดเข้าตรงเสร็จแล้วเช็คเสร็จก็ จะนำเสนอการขายนะคะลูกค้านะคะ อ่าลูกค้าก็ รอได้ค่ะเดี๋ยวนิชาจะจัดโปรชุดไม้เครื่องนะคะลูกค้าเยอะมากเลยนะคะลูกค้า ตอนนี้ไม้เครื่องโอ้โห เต็มร้านเลยแต่ว่าเวลาไม่มีนะคะลูกค้า เวลาไม่มีเช็คจริงๆเดี๋ยวจะนำเสนอแบบจัดโปรถูกๆให้นะคะไม้เครื่องนะคะ นี่นะคะกองตรงนู้นอีกกองหนึ่งนะคะไม้เครื่องนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จะมีไม้เครื่องอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเหมากันนะคะ ไม้เต็มร้านเลยนะคะลูกค้านะ อ่าแล้วก็จะมีพวกบันไดสวยๆเดี๋ยวนิชาจะจัดเหมาให้นะคะ พวกไม้สั้นอะไรประมาณนี้ถ้าตรงงานลูกค้าเห็นไหมคะ ไม้พื้นสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวนิชาจะแยกขายให้ ส่วนไม้ตัวนี้จะเป็น เอ่อ รู้สึกจะเป็น สักปนไม่รวมนะคะ ไม้สองศอกนะคะประมาณสองศอกสามศอกนะคะลูกค้านะ กองนี้นะคะประมาณสองศอกสามศอกนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนิชาจะจัดเหมาให้นะคะเดี๋ยวขอเวลาคิดราคาแป๊บนึงนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้อันนี้จะเป็น เอ่อฝาสักที่รีดแล้วนะคะลูกค้า อันนี้รีดแล้วนะคะรอขัดนะคะ อันนี้เราอุดรูตะปูให้นะคะอุดรูตะปูให้แล้วก็รอขัดนะคะลูกค้านะ นี่นะคะอุดรูตะปูรอขัดนะคะสวยๆเลยนะคะ ยังมีตั้งแต่หน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าหกหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะลูกค้านะ ชุดนี้ก็ ยาวตั้งแต่โอ้โหใครเอามาเนี่ย นะคะชุดนี้สวยเลยนะคะสำหรับสัก รีดบางใบนะคะ รีดบางใบร่องวีนะคะลูกค้า นี่นะคะลายสักนะคะอันนี้ เวลา ขัดโป๊ก็ยังไม่มีอีกแล้วค่ะลูกค้า นี่นะคะเต็มเลยนะคะ เอาสังกะสีปิดไว้เนาะโอ้โห ตรงนี้ไม่มีใครปิดให้เลยเลยเนี่ยตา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 ย เดี๋ยว นี่นะคะไม้กองนี้อีกเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ชาจะรื้อนะคะลูกค้า รื้อแยกแล้วก็ จัดโปรถูกๆนะให้ลูกค้าไปทำ เอ่อ กระท่อมปลายนาปลายสวนปลายไร่นะคะลูกค้าแล้วก็คอกวัวคอกควายนะคะลูกค้านะ มาเหมากันไปทำได้นะคะเห็นไหมคะสวยๆเลยนะคะ จะอยู่ประมาณสามศอกขึ้นไปเนาะ สามศอกสองศอกมีหมดนะคะสำหรับไม้ สั้นๆนะคะ มาเหมากันไปได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนิชาจะจัดโปรจะ วางเป็นกองกองนะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้า อ่าจะได้จัดเลือกได้ว่าต้องการกองไหนนะคะนะมันจะเป็น งานตัวไหนที่จะตรงกับงานของลูกค้านะคะล็อกนี้อีกกองหนึ่งนะคะนิชาต้องหาเวลาที่แบบ ต้องรื้อมาตัดหัวนะคะ ตัดหัวเพื่อจะแยกหรือไม่ก็อาจจะเพราะส่วนมากจะกองนี้จะเป็นไม้สักนะคะ ลูกค้าก็เลยต้องแบบ จะต้องแยกทีหลังเนาะเพราะมันเป็นไม้สักจะเป็นไม้ที่ราคาสูงกว่าเพื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นฝาพวกฝาไม่รวมนะคะ แล้วก็ไม่เครื่อง เครื่องไม่รวมนะคะ อ่ะเดี๋ยวนิชาจะเหมาถูกๆให้ไปทำคอกวัวคอกควายนะคะ ลูกค้านะ อ่าจะไปทำอะไรก็ได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเหมากันถูกๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้สวยๆเลยนะคะ ไม่เครื่องนะคะ ไม่ไม่รวมนะคะ อันนี้จะเป็นชุดฝานะคะ เห็นไหมคะลูกค้า ชุดฝา รีดแล้วนะคะ เดี๋ยวนิชาจะโป๊แต่งแล้วก็ขัด ให้แบบพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะเป็นฝาหนานะคะ ลูกค้า ฝาหนานะคะ รีดบางใบแต่บางชุดชุดนี้จะหนาไปคือเข้าบางใบไม่ได้เพราะหน้าเขาใหญ่นะคะ ก็เลยทำบางใบไม่ได้รู้สึกว่าจะอยู่ที่หน้าสิบ สิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าก็เลยไม่ได้บางใบมานะคะ ชุดนี้ เดี๋ยวนิชาอาจจะ ใช้เราเตอร์ตีบางใบให้นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ยกละ หมื่นสี่นะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะหนาๆสวยๆเนี่ยคือหมื่นสี่นะคะ อ่า สักที่รีดแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวถ้ารีดแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ เอ่อ พร้อมที่จะขายนะคะ ลูกค้านะนิชาเช็คให้นะคะว่า มีทั้งหมดประมาณสิบกว่ายกอะค่ะนะ ฝารีดชุดนี้มีสิบกว่ายกนะคะ เดินออกมาไม่ได้เลยครับ มีแต่ไม้ทั้งนั้น อันนี้ไม้สักนะคะเนี่ยกองเนี้ยยังไม่ได้เคลียร์เลย หน้าสาม อ๋อ จะลงไปทางไหนนี่ อันนี้ก็ไม้เครื่องทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นไม้เครื่องสักนะคะ ลูกค้าดู ตัดหัวเสร็จแล้วนะคะ หน้าห้านะคะ จริงๆแล้วอยู่ที่หน้าห้าครึ่งนะคะ เนี่ยหน้าห้าครึ่งด้วยซ้ำ อ่า ชุดสักนะคะ ลูกค้าท่านไหนต้องการ ก็ทักนิชามาได้นะคะ ชุดสัก ยาว หน้าหกยาวถึงสิบสี่ศอกเลยนะคะลูกค้านะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยงาม นี่นะคะ สักทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้ นะคะ จะอยู่ที่หน้าห้านะคะ ลูกค้านะ หน้าห้าครึ่งหมดอะแต่นิชาให้ตัดเหลือหน้าห้านะคะ ลูกค้า จริงๆเกือบหน้าหกอะเอาเถอะ นะคะ ยาว สิบเอ็ดศอกเลยนะคะ ห้าเมตรห้าสิบเลยนะคะ ลูกค้านี่ ยาวสิบเอ็ดศอกห้าเมตรห้าสิบหน้าเจ็ดก็มีนะคะ ลูกค้า เอา หน้าเจ็ดจะเป็นไม้รวมนะคะ ไม่ใช่ไม้สักนะ หน้าเจ็ดนะคะ จะเป็นไม้เต็งนะคะ ลูกค้าหน้าเจ็ดจะเป็นไม้เต็งเนาะ อ่า สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดกันไปแบบ โอเคนะคะ จัดกันไปแบบถูกๆ เดี๋ยวขอเวลา คิดราคาหน่อยนะคะ อันนี้หน้าสามนะคะ ลูกค้านี่แบหน้าสามสักมาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ แต่อาจจะไม่ยาวนะ ยาวแค่สองเมตรห้าสิบนะคะ สองเมตรสองเมตรห้าสิบนะคะ ชุดนี้นะคะ สำหรับแปรของเรานะคะ อ่า นี่นะคะ ดูฝานะคะ ฝายาวมากเลยนะคะ ฝาสักยาวๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้เราถอนตะปูเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าถอนตะปู เช็ค อ่า เสร็จแล้วก็จะมามีชุดนี้อีกนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะจะเหมาถูกนี่มาค่าเลยนะคะ เห็นไหม โอ้โห มาค่านี่หว่า นี่จะเป็นไม้เครื่องนะคะ ไม้เครื่องสั้นนะคะ อ่าห้าศอกก็มีนะคะ ไม่ถึงขนาดสั้นมากนะคะ ลูกค้า สี่ศอกห้าศอกสามศอกนะคะนิชาจะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ เป็นทั้ง ทั้งพื้นเราไม้เครื่องเลยเนี่ย ต้องจับแยกแล้ว เดี๋ยวจะเหมาถูกๆนะคะ เดี๋ยวขอเวลา ขอเวลาสักหน่อยนะคะ แล้วมันมีโครงการจะไปรื้ออีกหลังหนึ่งอีกแล้วนะคะ ลูกค้าสักทั้งหมดเลยนะคะ ยาวเจ็ดเมตรเลยนะคะ หลังนี้จะสวยมาก เดี๋ยวไปรื้ออีกหลังหนึ่ง นี่นะคะ ฝาสักหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าต้องการอะไรก็ โทรมาหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ ลูกค้านะ นะคะ โทรมาดูไม้สวยๆกันได้นะคะ ลูกค้านะ